โอ้ น่าทานไหมคะ นี่คือหมกหน่อไม้นะคะ ไม่ใส่ อันนี้คือเราตำข้าวเบียร์นะคะ แล้วเราก็จะตำเครื่องนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมกหน่อไม้นะคะ หมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะ หมูแต่ไม่ใช่เป็นหมูสามชั้นนะคะ เป็นเนื้อหมูนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีนี่นะคะ มีผักนะคะ ผักชะอมนะคะ เราไม่มีใบโหระ เราไม่มีใบแมงลัก เราก็ใช้ใบโหระพานะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ น้ำปลา ผงชูรส ปลาร้านะคะ หมู แล้วเครื่องนะคะ เราเป็นเมืองหนาว เราอาจจะเครื่องเราอาจจะไม่สดเท่าไหร่นะคะ ให้เข้ากันนะ เทเอาเครื่องนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นตั้งเตานะคะ เปิดไฟขนาดปานกลางนะคะ บางคนก็อาจจะใช้หม้อแทนหรือว่าใช้กระทะนะคะ ในส่วนที่โชว์วันนี้เราใช้กระทะนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักเครื่องแกงลงไปนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำย่านางนะคะ ลงไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต่อด้วยเนื้อหมูนะคะ หรือว่าหมูสามชั้นที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ก็ใส่เส้นลงไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่เครื่องนะคะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ จากที่เราใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่เครื่องใส่หมูลงไป แล้วก็ใส่หน่อไม้ที่เราขูดให้เรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ข้าวเบียร์นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ บางคนเขาก็ตำใส่กับเครื่องแกงนะคะ แต่ในส่วนของเรานี่คือเราไม่ เราตำแยกนะคะ อันนี้คือสูตรใครสูตรมันนะคะ ก็ใช้ได้ทั้งสองวิธีนะคะ
ใส่ผักลงไปนะคะที่เราชอบนะคะ
ค่ะ หลังจากนั้นก็เติมผักลงไปนะคะ คุณชอบกินผักอะไรเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ในส่วนที่โชว์วันนี้เรามีใบชะอมนะคะ แล้วก็ใบโหระพานะคะ ส่วนใบแมงลักนี่เราหาตามท้องตลาดไม่ได้เลยนะคะ
แล้วก็ปิดฝานะคะ
เราก็เปลี่ยนเป็นใบโหระพาแทนนะคะ ก็หอมเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นก็รอปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วเราก็เช็คว่าห้มูสุกหรือยัง
โอ นี่นะคะ
ก็อาจจะมีคลุกเค้ล้าหรือว่าคนสักรอบนึงนะคะ
โอ น่ากินมากเลยค่ะ ยังไม่สุกนะคะ <laughs> เราคนผักให้เข้ากันก่อนนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะหมูยังไม่สุกนะคะ นี่ค่ะ ปิดฝาอีกรอบนึงนะคะ โอ้ น่าทานไหมคะ นี่คือหมกหน่อไม้นะคะ ไม่ใส่ใบตองนะคะ หมกหน่อไม้ใส่หม้อนะ ใส่กระทะนะคะ ใส่หมูนะคะ นี่ค่ะ โอ้ น่ากินมากเลย
ค่ะ สำหรับวิดีโอวันนี้ก็หมกหน่อไม้นะคะ สไตล์เรานะคะ ไม่ใช้ใบตองค่ะ คือเราใช้กระทะแทนนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe and กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
โอเค นี่ค่ะ นี่คือหมกหน่อไม้นะคะ หมกหน่อไม้ใส่ กระทะนะคะ น้ำขลุกขลิก โอเค เสร็จแล้ว หมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะ แบบบ้านๆนะคะ